One two three four one two three four five six seven five six seven eight nine ten eight nine ten. Again sing with me, again sing with me. One two three four one two three four five six seven five six seven eight nine ten eight nine ten. Again sing with me, again sing with me. Hello, good morning student. My name is Teacher June. สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูจูนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้คุณครูจูนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้อักษรภาษาอังกฤษตัว T นะคะ ตัว T ที่อยู่ในใบงานที่คุณครูจูนแจกให้นะคะ เด็กๆเปิดใบงานไปหน้าตัว T นะคะ เจอหรือยังคะ อ่า ถ้าเด็กๆเจอแล้วนะคะ อย่าเพิ่งทำนะ ดูก่อน อ่า เรามาออกเสียงตัว T กันนะคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูจูนนะคะ T เสียงดังๆสิคะ เอาใหม่นะคะ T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 iger Again อีกครั้งหนึ่งนะคะ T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 iger Tiger แปลว่า เสือนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนตัว T ที่ถูกต้องกันนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทำในใบงานเด็กๆดูการเขียนตัว T ที่ถูกต้องก่อนนะคะ ไปชมกันเลย ค่ะ ในใบงานบอกว่าให้เด็กๆเขียนตามรอยปะตัว T ให้ถูกต้อง จากนั้นให้เด็กๆเติมตัว T ลงในช่องว่างให้สมบูรณ์ และอย่าลืมข้างล่าง ให้เด็กๆเขียนอะไรคะ เขียนชื่อและนามสกุลของตัวเองด้วยนะคะ สุดท้ายอย่าลืมส่งผลงานของเด็กๆ มาอวดคุณครูจูน มาอวดเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจูนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me.